วันนี้นะครับผมจะมาปั๊มเงิน map นี้ นะ map นี้ ว่าถ้าจาก10ล้านเนี่ย10ล้านนะ ไปจนถึง60ล้านมันจะใช้เวลานานขนาดไหนมาดูรถที่ต้องซื้อนะ นี่ คันสุดท้ายเลย คันนี้ คันเนี้ย มันหลายคนเนี่ยเขาอยากได้กันนะมันจะยากมันจะดักเอ้ยมันจะอยากได้ มันจะยาก มันจะได้ยากมากคันนี้60ล้าน60ล้านมันได้ยากเกินไป แต่เรามีรถอยู่คันหนึ่งที่จะสามารถปั๊มเงินให้ตัวเราได้คันนี้ผมจะเอาคันเนี้ยไปปั๊มเงิน แล้วมาดูว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ถ้าใช้เวลาไป 2-3 ชั่วโมงนี้ มา ไปที่สนามแข่งเลยสนามแข่งอยู่นี่นะสนามแข่งถ้าใช้ไฮเวย์เนี่ยก็คือไฮเวย์แป๊บเดียวเราจะได้เงินมาเลย ถ้าเป็นแบบอื่นหรือว่าอย่างอื่นนะจะใช้เวลานานอย่างเช่น นี่ แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือถ้าผมวิ่งไปตรงสะพานอ่ะมันจะแหลกดู frame rate นะ นี่ยังปกติอยู่มันก็กระชากอยู่แล้วเนี่ย รถแต่งเนาะ ดูผมวิ่งมาถึงสะพานเห็นไหม frame rate ตกนะกระชาก โดนกระชาก โดนกระชากเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่พอกลับมาก็ปกติเลยแล้ว ผมจะต้องใช้มุมมองภายในเดี๋ยวคุณดูก็ดูเอานะว่าถ้ามุมมองภายในมันจะเป็นยังไง ดูแทบไม่แหลกเลย นี่มุมมองภายในมันก็แบบเหมือนจะแบบ มันไม่ได้ใช้ การ์ดจอเยอะไม่ได้ใช้ GPU เยอะทำให้มันทำงานไม่หนักเกินไป ถ้าใช้มุมมองภายนอกออกมา CPU มันก็ต้องประมวลผลด้วยทำให้ความร้อนขึ้นแล้ว การทำงานมันก็หนักทำให้ความแหลกมันก็เกิดขึ้น นี่ดูเนี่ยปกติไม่แหลกแต่ใช้มุมมองภายนอก แหลก ก็งงเหมือนกันไม่รู้เป็นไร แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ยังสามารถ ใช้งานและเล่นได้อยู่เหมือนเดิมก็ไม่ได้ซีเรียส ไปถามคนที่มีความรู้แล้วเขาบอกว่ามันประมวลผลมันทำงานหนักมันร้อนอากาศ คือเดี๋ยวเนี้ย มันเป็นภาวะโลกร้อนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ มันก็ทำให้ ทุกอย่างมันร้อนบางคนเขาก็แบบ ร้อนออกไปข้างนอกผมออกไปข้างนอกแป๊บเดียวร้อนอ่ะ ช่วงไหนที่แดดออก วันไหนที่แดดไม่ค่อยออกก็ยังร้อนเลย ก็สงสัยเหมือนกันร้อน ผมจะปั๊มไปเรื่อยๆนะ ว่าถ้าการปั๊มเงินเนี่ยมัน ใช้เวลาคือการปั๊มเงินในไฮเวย์ไม่ยากเลย ง่ายๆ ปั๊มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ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 ถ้าว่างนะ ว่างว่างก็ปั๊ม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 ได้แน่นอน มีแค่คันเดียวที่ช่วยสามารถการปั๊มเงินได้ดีที่สุด นี่ปั๊มเงินปั๊มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะ ถามว่าแบบนี้มีน้ำมันไหมไม่มีหรอกทำไร้ประโยชน์เอา ไปเรื่อยๆเลย ไปไป แต่เวลาวิ่งอะความเร็วมันจะหน่วงมากๆเลยไม่รู้เพราะอะไร ดูเอาใช้มุมมองภายใน มันเล่นไม่ค่อยยากอะแต่ว่า เวลาเลี้ยวรถพวกแรงๆมันจะชนขอบทางเว้ยเพราะว่าการควบคุมมันยาก ควบคุมยากเกินไปอะ ไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวเงินจะหมดมันก็ไม่มีวันหมดถ้าเราไม่ไปซื้ออะไรนะ
การปั๊มเงินเนี่ยมันไม่ใช่การปั๊มเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกัน ถ้าปั๊มเงินไปเรื่อยๆมันจะอาจจะเสียเวลานิดนึงก็ใช้เวลาไป ก็นานมากบางทีอ่ะก็อาจจะไม่ได้อยู่หน้าโต๊ะคอมบางทีนะไม่ได้อยู่หน้าโต๊ะคอม มันใช้เวลานานมากๆเลยก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ก็เลย ปล่อยไว้ให้ปั๊มเงินไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่อัตโนมัตินะปั๊มเงินก็ <coughs> กดคีย์บอร์ดไปเรื่อยๆมันก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะ โอเคนะ
ดูเนี่ยปั๊มเงินนานมาก ต้องเอา ID 2มาด้วยเนี่ย ดูต้องเอาอีก ID หนึ่งมาเล่นด้วยโอ้โห สุดจริง มันปั๊มยากอ่ะถ้าปั๊มคนเดียวมันจะปั๊มยากต้องเอาอีก ID หนึ่งมาเล่นด้วย เอา เริ่มกันเลย ใช้มุมมองเดิมนี่แหละ เอ้า <coughs> มันจะได้เงินมากกว่าเดิมอีก เป็นไงล่ะ ได้เงินเยอะกว่าเดิมอีก 14,500 14,500 มันจะได้เยอะกว่าเดิม ตอนแรก 5,800 ไป มันสามารถทำให้รวยขึ้นเร็วได้ เอ้ย รวยเร็วขึ้นได้ ก็ถ้าคูณ 2 ไปอีกก็ยิ่งเร็วเลย ยิ่งรวยเร็ว ถ้าใช้บัตรเติมเกม ใช้พรีเมียม แต่อันนี้ไม่เคยใช้เลยพรีเมียม ไม่เคยแตะเลย ไม่เคยได้แตะมันเลยพรีเมียม ไปแตะมันก็เหมือนจะแบบเสีย Robux อะไรอย่างงี้นี่ พรีเมียมในร้านค้า เนี่ยพรีเมียม แต่มันก็ช่วยนะ ก็ดูจากเงินเอา ถามว่าดีไหม ก็ดีอ่ะ แต่ถ้ามันว่างนานๆอ่ะ 2-3 ชั่วโมงอะก็คงจะเกือบ 20 ล้านแล้ว แต่มันจะมีใครที่ไหนนั่งอยู่หน้าคอมตลอดเวลา มันมีไหม มันก็ไม่มีหรอก เพราะว่ามันจะไม่มีใครที่ไหนเขาไปนั่งหน้าคอมตลอดเวลา มันไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นไง กับข้าวก็ไม่ได้กินไง ก็ต้องมีแบบทำกับข้าวกินก็ต้องหยุดเล่นไปก่อน ไม่ใช่แบบเล่นไปเรื่อยๆ แล้วไม่กินข้าวไม่สนใจอะไร มันก็ต้องทำกับข้าวกินไม่งั้นก็อดตาย ไม่ได้กินน้ำกินข้าวหิวแล้ว มันจะปั๊มเงินต่อไปเรื่อยๆนะ
เมื่อคืนนี้ผมดูคลิปต่างชาติเขาเล่นแบบนี้นะเขาใช้เวลาปั๊มเงินแบบเนี้ยประมาณ 46 ชั่วโมง 2 วัน <coughs> 2 วันกว่าๆผมก็งงว่าทำไมมันใช้เวลาได้นานขนาดนี้ เพราะว่ากว่าจะได้รถ60 ล้านมามันก็ไม่ใช่ง่ายๆ ทั้งต้องแบบปั๊มเงินใช้เวลานานมากนานมากๆแบบนี้เขาไม่ได้ให้เงินเป็นคูณ2มันยังไม่มีอัปเดตเงินคูณ2ขึ้นมา มันก็เลยใช้เวลาที่นานมากๆพอสมควรอยู่เหมือนกัน แล้วก็เลยเสียเปล่าๆไปเวลา บางทีก็อาจจะบางครั้งเขาอาจไม่ได้อยู่หน้าคอมตลอดเวลาแต่เวลาที่เขานับมาและเขาเคยปั๊มก็ประมาณ46ชั่วโมงนะคนต่างชาติเขาทำมา ก็ใช้เวลาแบบนานอยู่พอสมควรนะ บางทีก็อาจจะมีส่วนสำคัญที่ขัดการปั๊มเงินของเราเนี่ยก็คืออินเทอร์เน็ตช้าเน็ตหลุด เกิดปัญหาก็คือเน็ตหลุดไม่รู้เพราะอะไรก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง ข้อความมันอาจจะไม่ใช่99บวกอะไรงี้เพราะว่าออก map เข้าออกบ่อยมากเลย มันไม่ใช่แบบจะว่างตลอดเวลามันก็มีแบบไปดูอย่างอื่นบ้าง เนาะ
13 ล้านแล้วไปกันต่อ 14 ล้านแล้ว ปั๊มโคตรนาน จาก 8:59 ตอนนี้เที่ยง 59โอ้โห ตึงเกิน โอ้โห สุดเกินแบบนี้ โอ้โห สุดยอดมากใช้เวลาปั๊ม นานมาก ตั้งแต่8 โมง 9 10 11 12 8 9 เอ้ย9 10 11 12 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะเข้าชั่วโมงที่5แล้ว ปัดโท ย่อยลีเลยวะแมงแมปนี่โอ้ย เศร้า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 บ่เล่นแมปนี่ ไปเฮ็ดมื้ออื่นก็ได้ มื้ออื่นอาจบ่ว่างมื้ออาจสิได้ไปตลาด อาจสิบ่ได้เฮ็ดไปเสาร์หน้านู่นอีกยาว ไป ขี้คร้านปั๊มแล้วแม่งนี่โคตรนานเลยตั้ง4 ชั่วโมงไผปั๊มได้ก็ปั๊มเด้อ คนปั๊มก็ตั้งใจ จำรถไว้เด้อว่าคันไหนบ่ได้ขายคันไหนได้ขาย ส่วนใหญ่จะเป็นรถจากกิจกรรมที่เขาให้มา นี่ Halloween event แล้วนี่รถคันใหม่ก็เคยของว่า อันนี้เป็นรถแจกฟรีใครได้แล้วก็คือได้เลย อันนี้เป็นรถที่เก็บเงินได้มานานแล้วซื้อมาได้มานานแล้ว อันนี้ก็ Halloween event อันนี้ก็อหย่างบ่รู้นี่ เออ คันนี้ถ้าขายไปก็13 ล้านบ่คุ้มอย่าขาย อันนี้ก็8 ล้าน อันนี้ก็อย่าขาย เพราะว่าไว้เก็บเงินไว้เฮ็ดรถต่อ แบบปั๊มเงินหลายๆอะไรอย่างงี้ โอ้โหปั๊มยากหลายแม่งนี่โอ้ย ลองเล่นแมว